กูขอพูดถึงไอ้โตนะ โตวันนี้ มันเหมือนเพลงนี้แหละ
อืม
ที่ มันชื่อเพลงอะไรวะ
แพ้ความอ่อนแอครับแพ้
แพ้ความแพ้ความอ่อนแอ
ถ้าจะเมาจริง
โอ้ยเมา
อ่ะ
ไอ้โตคือ ทุกวันที่ผ่านมาที่กูไม่มีมึงเนี่ย มัน เหมือนที่กูเล่าตั้งแต่ตอนแรก พวกกูเป็นหัวหมาตัด ก็เดินกุ๊กกักกุ๊กกักไม่รู้ทิศรู้ทางมาจนถึงทุกวันนี้เนาะ
อืม ลงบ้างลุกบ้างเอา
เออล้มบ้างรู้บ้าง วันนี้ เรา กูมีความอิสระแล้วกูจะไม่จองเวรจองกรรมกับมึงแล้วแล้วก็ เรา ขอให้มึงมีความสุขกับชีวิตมึงนะแล้วก็ กูก็จะเดินในทางใหม่ของพวกกูทั้งหมดแล้วกูก็แบบ
อืม
กูไม่คิดว่ากูจะได้มาแต่วันนี้กูได้แล้วกูจะแบบ สิ่งที่มึงทำกับกูหรือกูทำกับมึงกูจะอโหสิกรรมให้มึงหมด
อืม
กูจะไม่จองล้างจองผลาญมึงเหมือนที่กูเคยคุยกับ บอกอากูว่ากูจะจองล้างจองผลาญมึงทุกท่ากูขอถอนคำพูด
อ่าอ่าอืมอืม
กูขอเลิกคำนี้
อืม
แล้วก็ มีชีวิตที่ดีเพื่อน
ครับ
เออขอขอแบบ ทางให้กูได้เดินบ้าง
อืม
แล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีแหละ
อืม
มึงด้วยมึงกูจะพามึงไปเองไอ้ต่อ
อืม
แล้วก็ ไอ้โตมันก็ขายเนื้อมันดีอยู่แล้ว
เออ
นะแล้วก็
อ๋อมึงจะปิดเลยใช่ไหม มึงจะ
ไม่ใช่ปิดแล้วก็ไม่ไม่อันนี้คือพูดให้ให้แฟนเพลงที่เข้าใจ
อ่าอ่าอ่า
ว่าต่อไปมันจะ ให้มันจบจบไปอ่ะ
อ่า
มันจะไม่มี อ่ะขอพูดถึงแฮงแมนด้วยแล้วกัน
เออเออเออ
แฮงแมนเองก็จริงน้องทุกคนที่กำลังเริ่มทำเพื่อตามรอยตรงนี้อยู่ก็ขอให้แบบประสบความสำเร็จนะน้องนะ
อืม
แล้วก็ ไปใน ที่ตัวเองอยากได้ โดยที่ไม่มีโตร้องแล้ว
อืม
ก็ไปตามตัวเองนั่นแหละแล้วก็ ไอ้ไซมอนมึงเลิกยุ่งกับพวกกูได้แล้ว
อืม
ไปไหนก็ไปมันมันมันแบบ พอแล้ว
อืมให้ทุกคนมีแนวทางของตัวเองไปเลยเออ
ใช่มีแนวทางเราจะไม่เกาะ
แล้วไม่ต้อง
ไม่เกาะกันกินปล่อยปล่อยให้พวกกูเป็นอิสระ
เออ ไม่ต้องไม่ต้องมาสร้างพันธะผูกพันเดี๋ยวไปโยงกันเอออะไรอย่างนั้น
เออให้ ให้พวกกู ปลดปล่อยพวกกูเหอะกูกูแบบ
เออ พูดเลย
ไอ้เหี้ย ปลดปล่อยกูเหอะ
คืออย่าไปชักจูงพากูเข้าไปอยู่ในกระบวนการตรงนั้นเออ
เออใช่อย่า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 ทำใครอยากดังอะไรสร้างกันเองแล้วก็
เออ
ขอวันนี้ปล่อยกูนะ
อืม
นายริมนะ
อืม
แม่งต้องปล่อยเราแล้วเราเราแบบขอเป็น เป็นชีวิตใหม่อ่ะ
อืม อันนี้คือ ผมผมมีความรู้สึกว่าถ้าคนที่ดูอยู่ตอนนี้ประมาณสี่แสนกว่าคนเนี่ยนะฮะคือนี่คือความในใจของคนคนหนึ่งที่พยายามจะ อธิบายให้ฟังว่าทั้งหมดเนี่ยถ้าคุณดูไลฟ์นี้ตั้งแต่แรกเนี่ยคุณจะรู้ว่า ความกดดัน ความลำบากความอยู่ยากความเหน็ดเหนื่อยความท้อแท้ที่มันเกิดกับ วงดนตรีวงหนึ่งที่คุณเคยเห็นว่ามันยิ่งใหญ่เนี่ย แต่วันหนึ่งมันไม่ใช่แบบที่คุณรู้สึกแบบนั้นแล้วมันเกิดกับคนที่คุณชื่นชอบอยู่เนี่ยแหละแต่พวกเราไม่มีทางที่จะไปบอกได้ว่าเฮ้ยกูท้อกูพะ
อืม
แต่วันเนี้ย มันคือการปลดล็อกอะไรบางอย่าง แล้วกำลังจะบอกทุกๆคนว่า โต ไซมอนหรือแฮงแมนเราเราอยู่กันเป็นอย่างพี่น้องหรือแล้วเราก็
อืม ใช่
ไม่ต้องไปพาดพิงหรือไม่ต้องต่างคนต่างทำมาหากินแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข
เราปล่อยกันและกันอ่ะ
เออ
ไปเถอะไปตามทางตัวเองทุกคนอ่ะแล้วก็
อืม
และไอ้พวกแฟนเพลงด้วยนะกูบอกว่าพวกมึง
อืม
กูขอว่าพวกมึงปลดปล่อยพวกกูเหอะ
อืม
ถ้ามึงยังทำอยู่ พวกมึงจะเป็นบาปที่มหหนักนะ
คือสุดท้ายเป็นเป็นบาปในใจเขาเองอ่ะ
มึงทำร้ายคนเออ มึงปล่อยทุกคนไปเหอะ
อืม
ให้วัน น้ำมันพัดพาไปแบบ มึงจะได้อะไรสิ่งดีๆจาก
อ่าคือผู้ชายคนนี้ที่คิดเพลง Silly Fools มาทั้งดังๆทั้งหมดผู้ชายคนนี้หมดไฟไปแล้วแต่วันนี้เขา เขากำลังจะมีไฟแล้วทำเพลงดังๆขึ้นมาอีกผมไม่รู้ดังไม่ดังแต่มันเป็นเพลงที่จะมันผ่านมือจากผู้ชายคนนี้ที่ทำให้ทุกคนได้ยินเพลงดังๆมาแล้วแล้วก็มีไอ้น้องริมเนี่ยเข้ามาเติมเต็มศักยภาพผมมาเป็นร่วมแจมในโปรเจกต์พี่รัฐก็ยังอยู่ไอ้เบนก็เข้ามาร่วมไอ้แป๊กก็ยังอยู่ถึงบอกว่า
อืม
Silly Fools คือครอบครัวครอบครัวนี้จะเติมความสุขให้ทุกคนในทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเรื่องของเพลงเรื่องของคอนเสิร์ตไม่ว่าจะด้านไหนเราคือทั้งหมดที่มีอยู่
อืม
อย่าแยกให้ใครไปไหนจากใครวันนี้เรารวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วอ่ะเป็นก้อน
ที่จริงกูอยากบอกว่า แฟนเพลงแหละอย่าเสี้ยม
อืม
ให้แตกแยกกันเองเพราะว่า
อืม
อยากอยากบอกอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าทุกคนมัน
เดี๋ยวตาม
มีความรักความชังเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็น เหตุเป็นอะไรเงี้ยมัน เราเราจะเอาใจแค่ตัวเองไม่ได้นึกถึงคนอื่น แล้วก็กูชอบคำของ โรงเรียนกูที่สุด
ขอเป็นขอ
นัสยาโลกาวัฒโนอย่าทำตนเป็นคนโลกโลก
อ่า
พอเราไม่โลกโลกโลกก็จะสวยงามขึ้น สะอาดขึ้น